สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมบีแอดมินเพจฮักน้ำขุ่นเยาวชนลูกหลานคนอำเภอน้ำขุ่นนะครับ ตอนนี้พี่น้องอยากพูดแล้วแม่นบ่ครับว่าผมยืนอยู่ไสนะครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่อ่าน้ำตกตาดไฮบ้านโนนยางตำบลโคกสะอาดอำเภอน้ำขุ่นจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องอยากพูดแล้วแม่นบ่ครับว่าบรรยากาศเป็นจังไดไปชมกันเลย หยุดเลย
น้ำตกตาดไฮมีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาพนมดงรัก ที่กั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาธิปไตยกัมพูชา อยู่ในเขตพื้นที่ของหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร มีแก่งมีลำธารให้ลงไปเล่นน้ำ สามารถเดินทางมาพักผ่อนหย่อนใจในช่วงวันหยุดได้ สำหรับการเดินทางอยู่ระหว่างเส้นอำเภอน้ำยืนมุ่งหน้าสู่อำเภอกันทรลักษ์โดยใช้ทางหลวงหมายเลข สองสองสี่แปด น้ำตกจะตั้งห่างจากทางหลวง สาม กิโลเมตรเท่านั้น แล้วอย่าลืมมาเที่ยวอำเภอน้ำขุ่นกันเยอะๆนะครับ